นครราชสีมาค่ะคุณผู้ชม เจ้าอาวาสดักจับดาวไลน์งัดตู้บริจาค
ครับ
ต้องใช้คำว่าเป็นดาวไลน์เลยนะเพราะเขามีเป็นเครือข่ายกระจายงัดกันแบบหลายวัดมีสายงานแบ่งเส้นทางกันเสร็จสรรพเลย
เออ <chuckles> คือคืน คืนหนึ่งเนี่ยดาวกระจายไป ห้า วัดอะไรอย่างเงี้ย
นี่แล้วคือก่อเหตุหลายรอบแล้วจับไม่ได้สักทีในที่สุดดูกล้องจนเจอมางัดจับเองเลยค่ะ
พี่น้องใครมาดูเอาเด้อนี่ลูกนาลูกหลานพี่น้องขณะนี้จับ โจรงัดตู้วัดได้ วัดหนองตะคง อ้าวกับพระกำลังมัดไว้คอยตำรวจ พระกำลังมัดไว้คอยตำรวจ พี่น้องใครมาดูเอาเด้อนี่ลูกนาลูกหลานพี่น้องใครนี่ ที่ก่อนนี่ก็ตู้นี่นี่ที่ก่อนก็ออกหมดเลย ตู้เออตู้สีดำนี่หมดเลยที่ก่อนนี่ อ่า แขนก็มีดีก็มีติขาก็ดี แขนก็ดีทำไมต้องมาหาชก
ไม่รอดเจอพระธรรมจับใจเข้าไป
ครับ
จับมัดเลยไม่จับใจเนี่ยนะวัดหนองตะคงอยู่ที่อำเภอเมืองโคราชนะคะบอกว่าเจองัดตู้บริจาควัดหลายรอบแล้วว่ะที่ผ่านมาจับไม่เคยได้เลยอ่ะรอบนี้จับมัดเองเลยนะคะไม่รอตำรวจมาแล้วเพราะว่าดูกล้องอยู่มีกล้องวงจรปิดในศาลาการประเรียนค่ะบันทึกภาพเหตุการณ์ชัดเจนเลยว่าผู้ก่อเหตุนายณฐพลคนนี้ย่องเข้าไปงัดตู้กำลังแบบกวาดเงินในตู้เลยแล้วเจ้าอาวาสพระอาจารย์สำราญหิตกาโมท่านเห็นภาพพอดีก็เลยโทรศัพท์ตามพระลูกวัดมาช่วยกันจับเอาเศษผ้าจีวรประคตเอวอะค่ะมัดมือเอาไว้ป้องกันการหลบหนีณฐพลสุวรรณโยชีอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุคนเดียว
อื้อฮือ
ตอนที่โดนจับตอนแรกเนี่ยมัดมือปฏิเสธผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำมาไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ
น่ะค้นในตัวเจอแบงค์ยี่สิบเพียบเลยอะซุกอยู่ในกระเป๋ากางเกงแหมแบงค์ยี่สิบมันจะมาจากไหนก็เพิ่งเอาออกมาจากตู้นั่นเองนะคะเขาบอกว่าสุดท้ายจนมุมอะเนาะจำนวนต่อหลักฐานนะคะก็ยอมสารภาพว่าไอ้ที่มางัดเนี่ยมีคนจ้างวานมาในราคา หนึ่งพัน บาทต่อวัน ไปตระเวนลักทรัพย์แต่ละวัดเงินที่ได้มาจากการงัดตู้ก็จะเอาไปผู้ว่าจ้างทั้งหมดตัวเขาเองเนี่ยรับค่าจ้างแค่วันละ หนึ่งพัน คุณ วันละพันน่ะทำทุกวัน
ครับ
สิบวันก็หมื่นนึงแล้วนะตกเดือนละสามหมื่น
อืม
อื้อหือเขาบอกว่าแบ่งสายกันทำงานมีอีกหลายคนนะคะที่กระจายไปวัดอื่นๆพระและชาวบ้านจึงเชื่อว่านี่ทำกันเป็นกลุ่มแก๊งเป็นขบวนการเพราะว่าวัดในพื้นที่ใกล้เคียงโดนงัดตู้เหมือนกันนะคะแล้วตอนที่ดักจับคนร้ายได้เนี่ยพระลูกวัดเกือบจะโดนที่งัดยางแทงเข้าให้เพราะคนร้ายเอามาด้วยนี่ตอนนี้พอจับมัดเรียบร้อยติดต่อตำรวจส่งให้ไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ